Okay.
โอเคครับ วันนี้ก็จะมาซื้อบัตรเงินสด True Money Wallet ห้าสิบ บาทนะครับ ฉลองนะครับ ฉลองคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ก็ตอนแรกก็ให้เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอคำว่าซื้อบัตรเงินสดนะครับ และหลังจากนั้นก็กดเข้าไปสิครับ รออะไรล่ะครับ กดเข้าไปก็จะ ห้าสิบ บาท เก้าสิบ บาท ร้อย สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ ก็เลือกได้ตามไซส์ที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับ แต่วันนี้ก็จะมา ห้าสิบ บาทให้ผู้ชมดูนะครับ ตรวจเบอร์ให้ถูกนะครับ ว่าเบอร์อะไรนะครับ ถ้าผิดนี่จบเลยนะครับ กดต่อไปนะครับ มาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดชำระด้วย True Money Wallet เลยครับ ก็รอ โอ ที พี นะ อ่า เขาแบบใส่มาให้เลยนะครับ ก็ยืนยันไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ให้กดคัดลอกรหัสนะครับ รหัสก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค คัดลอกแล้วครับ ลองไปดูกันเลยในเว็บเติมเกมนะครับ แล้วก็กดไปที่ True Money นะครับ เข้าไปแล้วก็เอารหัสมาใส่นั่นเองนะครับ แล้วไงต่อครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ คูปองเข้าเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่า เรานี้แล้วครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ห้าสิบสี่ใบ ได้โบนัสมาสี่ใบนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง JTT X GTY ด้วยนะครับ